แม่สวัสดีครับ แข็งแรงแข็งแรงสวัสดีครับมา <laughs> วันนี้แวะมาหาแม่ใหม่ พอดีช่วงนี้วิ่งไปวิ่งมาวันนี้ก็มี จัด เสวนา เรื่องเกี่ยวว่าเนี่ยจีน เทาเนี่ยมาเช่าพวกคอนโดมาทำเป็น โรงแรมเนี่ยได้ไหม เดี๋ยวนี้มีนักท่องเที่ยวจีนมากันเยอะ เนี่ยก็เลยมาเช่า คอนโดกลายเป็นโรงแรมไป จริงๆผมไปเช่าที่เมืองนอกเหมือนกันนะอิตาลีฝรั่งเศสอังกฤษ ที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาให้เช่าอย่างเงี้ย แต่ว่าที่ประเทศอื่นมันไม่มีเป็นคอนโดที่มีสระว่ายน้ำมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะใช่ไหมต่างคนต่างก็เข้าห้องตัวเองก็จบละ ก็เลยปล่อยเช่ากันได้ แต่ว่าที่เมืองไทยเราไม่เหมือนกันที่เมืองไทยคอนโด มีทั้งสระว่ายน้ำมีฟิตเนสมีทุกอย่างเลยถ้าเจอใครไม่รู้มาใช้บริการอย่างนี้ถือว่ามาเช่ารายวันนี้ มันก็อาจจะไม่ปลอดภัยใช่ไหมเกิดไปแขกไปใครมามัน มา พักอาศัยเนี่ยมันจะมาก่อการร้ายก่อการดีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม ไม่จำได้ไหมตอนที่มีระเบิดแต่ที่ พระพรหมอะที่พระพรหมนั่นนะ เนี่ยผู้ร้ายมันหนีไปอยู่หนองจอกอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่หนองจอกดีนะไม่ใช่คอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์ที่หนองจอก เนี่ยถ้าเกิดมันจะอยู่คอนโดที่ไหนเราก็จะไปรู้เลยไงใช่ไหม เนี่ยมันก็เลยแบบว่า อันตรายเหมือนกัน แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราเป็นเจ้าของ ห้องนะมีต่างชาติมาพักแล้วเราก็ไม่ได้ไปรายงานใครเลยนะ ถือว่าปล่อยให้เขาพักเนี่ยถือว่ามีความผิดนะ ผิดที่เราแบบว่าอยู่ดีๆให้คนมาอยู่อาศัยต่างด้าวมาอยู่เนี่ยซึ่งอาจจะทำอะไรไม่ดีเนี่ยถือว่าปกปิด ใช่ไหมแล้วก็ให้ต่างชาติมาอยู่โดยที่ไม่รับอนุญาตอะไรเงี้ยถ้าเป็นโรงแรมนะโรงแรมเนี่ยถ้าเกิดว่า ใครไปเปิดโรงแรมเนี่ยแล้วก็ มีต่างชาติมาก็ต้องรายงานให้ทางราชการก็รู้ทุกวัน มีใครมาบ้างอะไรใช่ไหม จะได้เป็นมาตรการป้องกันความปลอดภัยแต่นี่พวกอพาร์ตเมนต์พวกคอนโดเนี่ยที่แบบว่า อยู่กันแล้วก็ไม่ต้องรายงานอย่างเงี้ยมันก็อันตราย ที่เมืองจีนนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปอยู่พวกคอนโดของเขาเนี่ย ที่เขาให้เช่าเนี่ยผ่าน Airbnb เนี่ยนะ ถ้าเกิดกรณีอย่างนั้นนะเราต้องไปรายงานกับสถานีตำรวจที่ใกล้เคียงนะว่าเนี่ยมันมีต่างชาติมานอน ถ้าไม่รายงานนะเดี๋ยววันแรกอาจจะไม่ว่าอะไร ยังจับไม่ได้วันที่สองเรายังนอนอยู่เนี่ยก็ตำรวจจะมาแล้วกลางคืน มาให้เราไป ออกมาจากห้องนั้นนะแล้วก็ไปอยู่โรงแรมหาโรงแรมชั้นหนึ่งแพงๆให้ แล้วก็ไปอยู่นะ เสียเงินเองไอ้ที่จ่ายกับเจ้าของไปแล้วก็จบแล้ว ถือว่า ถูกไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมายไม่ได้แจ้งล่วงหน้าหรือว่าเราไม่ค่อยบังคับใช้กฎหมายก็เลยเป็นเนี่ย นี่เลยเป็นเรื่องของ เนี่ยวันนี้เราเลยจัดเสวนาขึ้นมา คุยกันในเรื่องนี้จะงูเหี้ยมอันตรายงูเหี้ยมอันตรายถ้าเกิดมีต่างชาติมาพักอะไรเยอะแยะใช่ไหม ซึ่งคนส่วนมากก็มาอยู่ในเมืองแหละนอกเมืองมันก็ไม่ไปหรอกมันอยู่ในเมืองเพราะว่ามันเดินทางไปไหนรถไฟฟ้าสะดวกดีอะไรเงี้ย บางคนซื้อคอนโดไว้เมื่อเงินไม่มีตังค์ก็ปล่อยเช่าเพื่อจะหารายได้พิเศษอะไรเงี้ยแต่มันทำให้เจ้าของร่วมคนอื่นๆก็เดือดร้อนไงทำนองนั้น เนี่ยก็เลยวันนี้ไปเสวนากันเรื่องนี้ นี่วันนี้วันที่อะไรนะ26ใช่ไหม26 มีนาคม 2568ละ26 มีนาคมละ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ หมดอีกเดือนนึงแล้วเดือนมีนาคม เนี่ยผมก็เลย แต่เดือนนี้ไปนู่นไปนี่ หน่อยนะเดือนมีนาคมเนี่ย จำได้ไหมว่าวันนี้วัน26 มีนาใช่ไหมเมื่อ21วันที่แล้ววันที่5 มีนาเนี่ยผมก็เดินทางนะเดินทางไปที่ อังกฤษ ตอนนั้นวันพุธที่5 มีนาก็เดินทางขึ้นเครื่องบินไป ลงที่ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษไปถึงนู่นก็ มีรถมารับนะ รับ เป็นแบบรถลิมูซีนนะรับไปที่มหาลัยออกฟอร์ด ไปนอนอยู่ที่นั่น คืนวันที่5ไปถึงนั่นออกเดินทางวันที่5นะไปถึงนั่นก็ยังวันที่5อยู่ แล้วก็คืนวันที่5นอนคืนวันที่6คืนวันที่7ก็นอนที่นั่นเหมือนกัน คืนวันที่5คืนวันที่6คืนวันที่7แล้วก็เนี่ย วันที่8เนี่ยก็เดินทาง8เนี่ยวันเสาร์เดินทางไปกลับไปที่ลอนดอนตอนมาครั้งแรกลงเครื่องบินแล้วก็ขับมาออกฟอร์ดเลย มารับวุฒิบัตรประกาศนียบัตรอะไรเงี้ยนะ แล้วก็พอวัน ที่8วันเสาร์ที่8ก็เดินทาง ไปนู่นนะ ที่ลอนดอน นั่งรถบัสไป ตอนไปนี่ตอนไปออกฟอร์ดนี่มีรถมารับ นี่ มีสิทธิพิเศษมีรถมารับขากลับนี่นั่งรถบัสถูกมากเลย คนละประมาณ400 บาท จากออกซฟอร์ดไปที่ลอนดอน ไปถึงก็ไปนอน พักผ่อนอยู่ที่นั่น2 คืน ไปดูเนี่ยไอ้บิ๊กเบนบิ๊กเบนก็คือไอ้ หอนาฬิกาใหญ่ชื่อบิ๊กเบน คือไอ้คนสร้างชื่อเบนจามินอะไรเนี่ยนะก็เลยชื่อแล้วมันหอนาฬิกาขนาดใหญ่ก็เลยชื่อว่าบิ๊กเบนสถาปนิกที่ออกแบบ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นควีนอลิซาเบธแล้วนะ Tower เนี่ย หอคอยควีนอลิซาเบธไปแล้วแต่เมื่อก่อนก็เรียกชาวบ้านเรียกว่าบิ๊กเบน แล้วก็ดูนู่นดูนี่เนี่ยวันที่8วันที่9วันที่8วันเสาร์ใช่ไหม วันที่9ก็วันอาทิตย์ พอ วันที่10วันที่9เนี่ยแหละนะ คือวันที่8เนี่ยคือวันที่9ก็อยู่ลอนดอนวันที่10นะวันจันทร์นะ ก็เลย ขึ้นเครื่องบิน8มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นเครื่องบินวันจันทร์เนี่ย8มีนาคมก็ขึ้นเครื่องบินไปที่กรุงปารีส มาที่กรุงปารีส แล้วก็ จริงๆจะไปเมืองคานอ่ะเพราะว่าก็นั่งเครื่องบินจากลอนดอนไปที่เมืองคานแต่พอดี ช่วงเวลามันไม่เหมาะก็เลยเอาแค่ปารีสแล้วกัน แล้วก็ไปนอนอยู่ปารีสคืนหนึ่งไปเดินดู ไอ้หอคอยไอ้อะไรนะหอคอยไอเฟล แล้วก็ไปเดินดูเนี่ย ประตูชัย แล้วก็เมื่อก่อนไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นั่นด้วยใช่ไหมจำได้ปะมีญาติรู้จักคนรู้จักกันนะเพื่อนบ้านกัน ก็แต่คราวนี้ไม่ได้ไปหาเขา ก็แค่ อยู่ที่ ลอนดอนไอ้ปารีสคืนเดียว นะวันที่9คืนวันที่9ก็เนี่ย วันที่9ก็เดินทางไป นอนอยู่ที่ ปารีสคืนหนึ่งพอวันรุ่งขึ้นวันที่10โอ้ รีบวันประมาณเที่ยงไปถึงปารีสนี่ตอนวันที่9ตอนเย็นๆนะ แล้วก็วันที่10วันเที่ยงก็เอาขึ้นรถไฟละ ไปเมืองคาน ไปตั้งแต่ช่วงเที่ยง ไปถึงเมืองคานนี่รถไฟความเร็วสูงนี่ไปถึงเมืองคานนี่ประมาณสัก ทุ่มหนึ่ง 6 โมงกว่าทุ่มหนึ่ง ก็ดูทางดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยอะไรเงี้ยระหว่างทางหลับไปบ้างอะไรเงี้ย ในวันที่10ก็มาถึงละเมืองคานพอดีจริงๆมาสัมมนาที่เมืองคานจริงๆเนี่ยก็คือไปรับวุฒิบัตรประกาศนียบัตรที่ ออกฟอร์ดมหาลัยออกฟอร์ดเสร็จก็อยากจะมาสัมมนาอีกทีที่เมืองคาน แต่พอดีระหว่างทางช่วงเวลาวันที่7ถึง11เนี่ยช่วงนั้นเราเลยไปตะลุยอยู่ที่ ลอนดอนกับที่ปารีสไง วันที่11ก็ตื่นมา ก็เลย อยู่ที่ วันที่11เนี่ยก็มาถึงเมืองคานแล้วเนี่ยพอเช้าวันที่12นะ ก็เลย ไปนู่นเลย ประชุมวันที่12มีประชุมเป็นวันอังคาร เป็นวันพุธเลยพุธที่12เป็นวันพุธที่12เนี่ยก็ประชุมเสร็จวันพฤหัสก็พาอาติ๋วเนี่ยลูกสาวแม่ไปโมนาโค13เนี่ยไปวันพฤหัสไปโมนาโคไป เรียกว่ามีสัมมนามีเที่ยวเล่นนะมันมีคาสิโนด้วยแต่ไม่ได้ไปคาสิโนหรอกเดินดูข้างนอกเฉยๆ แล้วก็เป็นเมืองเล็กๆแค่แถวเยาวราชป้อมปราบศัตรูพ่ายเล็กๆนะแต่เป็นประเทศหนึ่งเลยนะประเทศหนึ่งเลยโมนาโคเลย นะมีวิวทิวทัศน์สวยงามดีเหมือนกัน มีประชากรอยู่ตั้ง 40,000 คน พื้นที่แค่2 ตารางกิโลเมตรเองเท่ากับเขตป้อมปราบเนี่ยป้อมปราบศัตรูพ่ายบ้านเรา ก็เลย ไปเที่ยวพฤหัสวันศุกร์ก็กลับมาสัมมนาใหม่ที่เมืองคาน สัมมนามาดูนู่นดูนี่คุยกับคนนู้นคนนี้นะ มีนิทรรศการจริงๆเรือเดิน3 วันถึงหมดแต่ผมเดินแค่นิดหน่อยเพราะว่า เคยไปหลายหนแล้ว ก็เลยไป พอวันที่14ตอนเย็นนั่นเองนะครับก็เลย นั่งเครื่องบินจากเมืองนิส เมืองนิสเนี่ยเดินทางไปนู่นเลย ที่เมืองมิวนิกที่ประเทศเยอรมนีที่มิวนิก วันที่14เดินทางไปถึงก็ประมาณสัก ทุ่มกว่าทุ่มกว่า2 ทุ่มแล้ว14วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ย แล้วก็ประมาณเที่ยงคืนเนี่ย เหล่านั้นนะก็ขึ้นเครื่องบิน จากมิวนิกกลับกรุงเทพวิ่งตรงมาเลยจากกรุงเทพ มาถึงกรุงเทพก็นู่นเลยวันที่15วันเสาร์ที่15โอ้ไปเป็นอาทิตย์เลยนะ อาทิตย์กว่า10 กว่าวันเนี่ย เสาร์ที่15ก็เลยกลับมาถึงที่กรุงเทพ ช่วงบ่ายเรียบร้อยดีจบ15แล้วก็16 17 18ก็อยู่กรุงเทพงานยุ่งหน่อยวิ่งไปวิ่งมานะครับ แล้วก็19นี่ไปไหนรู้ไหมแม่19นี่ไปนู่นเลย ไปเมืองเฉิงตู เฉิงตูอยู่ที่เมืองจีนประเทศจีน มณฑลรัฐเรียกว่ามณฑลเสฉวนมณฑลเสฉวน ประเทศจีนเสฉวนที่เคย มีแผ่นดินไหวนะแต่แผ่นดินไหวนี่เป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับ แต่ว่าเนี่ยไปที่เมืองเฉิงตูเนี่ย ก็ไป19ก็ไปถึงไม่มีอะไร ไปถึงก็กลางคืนละ20วันที่20ก็พอดียังไม่สัมมนาวันศุกร์ที่21วันพฤหัสที่20ก็เลยเนี่ยตะเวนอยู่แถวนั้น เดินดูอสังหาริมทรัพย์เดินดูเมืองเขาบอกไป ดูภูเขาไม่ขึ้นภูเขามีหิมะด้วยไม่เอา เอาแค่อยู่ในเมืองแล้วพอมีเวลาวันเดียว วันที่21วันศุกร์ที่21ก็เลยเอาละ เลย ไป สัมมนาไปบรรยายที่เมืองเฉิงตูเนี่ยเป็นภาษาไทยพูดภาษาไทยนะแปลเป็นภาษาจีน จริงๆเตไปเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าเขาพูดภาษาไทยได้เพราะมีล่ามคนไทย ล่ามที่แบบคนจีนอาจจะพูดภาษาไทยได้แล้วก็แปล ว่ามาลงทุนเมืองไทยยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับมีช่องทางไหนบ้างเผื่อว่าจะมาลงทุนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย แล้วคืนวันนั้นอ่ะคืนวันที่21เนี่ยนะ กลางคืนนะครับ ก็เดินทางกลับประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มที่นู่นเนี่ยก็ประมาณ3 ทุ่มบ้านเราเนี่ย แล้วก็ มาถึงกรุงเทพ3 ชั่วโมงเอง ก็2 ทุ่มที่นู่นเนี่ยก็ทุ่มหนึ่งบ้านเราเนี่ยมาถึงกรุงเทพแล้วก็ประมาณ5 ทุ่มกว่าเกือบ6เกือบเที่ยงคืนอ่ะของคืนวันศุกร์ที่21เลย คืนวันศุกร์ที่21เลยเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็กลับบ้าน มาถึงกรุงเทพมาถึงบ้านก็ประมาณเที่ยงคืนเสร็จๆเที่ยงคืน กว่าจะนอนก็ตี 1ของวันเสาร์ที่21 22ก็มีสัมมนาอะไรเนี่ยนะ23วันจันทร์24ไม่ใช่24วันจันทร์ 25 26วันนี้26เนี่ยนะครับก็เลยแบบว่าเนี่ยมีสัมมนาต่อเนี่ยวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาก็ไปนู่นไปนี่นะ22วัน เสาร์ใช่ไหม23วันอาทิตย์24วันจันทร์25เมื่อวานนี้ก็มีงาน แล้วก็ เมื่อวานนี้ไปยังดูคนเร่ร่อนหน่อย แต่แล้วก็26วันเนี้ยวันพุธที่26เนี่ยก็เลย มาหาแม่เนี่ย แต่วันอาทิตย์ที่23ก็มาหาแม่ทิ้งละใช่ไหมจำได้ไหมวันอาทิตย์ที่23นี่มาหาแม่ไปรอบนึง ในวันนี้มาหาแม่อีกรอบนึง วันอาทิตย์ ก็เลยแวะมาใหม่วันนี้วันพุธเดี๋ยววันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่เสาร์อาทิตย์ได้มาแวะมาหาแม่อีก นะ แต่วันนี้แม่ลูกสาวแม่ไม่ได้มาเพราะว่าเขากำลังเก็บข้าวของอยู่ ก็เลยมาคนเดียว นี่แหละ เดี๋ยวว่างๆไปหาแม่อีกเดี๋ยว เดือนหน้าเนี่ยเมษาใช่ไหม เมษานี่วันที่10เมษาเนี่ยต้องไปประเทศจีนอีกแล้ว10 11 12 3 4 5วัน10 11 12 13 14 5วัน ไปประเทศจีน ที่เมืองฉางซาแล้วก็รอบๆแถวนั้นนะ อันนี้เอาไปนอกแล้วก็16นะ14นะ15ว่าง16ก็อยู่ที่เมืองจีนอีกนะ ที่กลับไปที่เมืองเฉิงตูอีกจะไปบรรยาย เป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เป็นงานใหญ่ ก็เลยเนี่ยว่าจะไปที่เมืองเฉิงตู ในวันที่10เนี่ย16เนี่ยอยู่16 17อะไรเงี้ยนะ10 17อะไรก็เย็นๆก็ค่อยกลับ18อะไรเงี้ยเป็นต้น อันนี้ก็เป็นเดือนเมษายน มีตั้งแต่10ถึง14แล้วก็16 17 18อะไรเงี้ยนะ ที่เมืองเฉิงตู แรกๆไปเมืองอันนั้นก่อนฉางซาก่อนแล้วก็เฉิงตู เสร็จแล้วนะพฤษภาคมนะแม่ วันที่4 5นะ1 2 3สิ1 2 3เนี่ย จริงๆไปได้ปลายเดือนเมษานะวันที่30เมษาแล้วก็1 2 3เนี่ยก็ไปนู่น มะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ก็เชิญไปบรรยาย จริงๆเขามีบรรยายอยู่2วันวันที่1กับ2แต่ว่าของผมนี่ก็อาจจะไปตั้งแต่30แล้ววัน1กับ2บรรยายแล้วอาจจะ2กลับแล้ววันที่3กลับอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวดูอีกที เสร็จแล้วก็ จบ แต่ว่าตอน วันที่15นะแม่ ที่ญี่ปุ่นก็เชิญไปบรรยาย15มีนา15พฤษภา ญี่ปุ่นก็ชวนไปบรรยายที่กรุงโตเกียว ไปคราวนี้ไม่หนาวแล้วคราวที่แล้วผมไปเดือน กุมภาพันธ์อ่ะวันที่ 3 4 5แถวนั้นเนี่ยนะโอ้หนาวมาก กุมภาพันธ์แต่เดือนพฤษภาคมไปถึงไม่หนาวแล้วแต่เสียดายไปเดือนพฤษภาคมเนี่ยซากุระที่กรุงโตเกียวมันบานหมดแล้ว ดอกไม้สวยๆที่กรุงโตเกียวเนี่ยบานหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ดู ไปทีไรไม่ได้ดูเลย ก็หนาวดอกซากุระเนี่ยมันจะบาน ตั้งแต่อยู่ข้างบนก่อนนะฮอกไกโดแล้วก็ไล่มาเรื่อย มีนาคม อยู่แถวกรุงโตเกียวแล้วก็ลงไล่ลงมาเรื่อยจนถึงเนี่ย แรกๆเนี่ยอยู่ที่ทางใต้ของโตเกียวก่อนโอกินาวาเนี่ยขึ้นไปเรื่อยจนถึงโตเกียวแล้วก็ ถึงเดือนพฤษภาคมอาจจะไปถึงฮอกไกโดเนี่ยถึงมีซากุระบานเนี่ยเมษาพฤษภาแต่ไม่ได้ไปฮอกไกโด ก็เลยเนี่ยบานตั้งแต่ทางใต้ขึ้นไปทางด้านเหนือเนี่ยถึงมีนาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงมี โตเกียวเมษาอะไรต่างๆไปขึ้นไปบนๆหน่อย อย่างที่แม่รู้ใช่ไหมโตเกียวมันก็มีเกาะฮอกไกโดอยู่บนสุด มี ฮอนชู คิวชูชิโกกุเกาะใหญ่ๆสี่เกาะเขาเนี่ยนะครับ ฮอกไกโดฮอนชูคิวชูชิโกกุ ตอนเด็กเรียนได้อย่างนั้น เนี่ยแต่ส่วนมากไปที่ไหนก็มักจะไปบรรยายไป สัมมนาเนี่ยไม่ค่อยได้ไปเที่ยว เลยไม่ได้แวะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เท่าไหร่ ภูเขาไฟฟูจินะเนี่ยลูกเมียผมเนี่ยไปเที่ยวมาแล้ว ผมยังไม่ได้ไปเลย มัวแต่ไปสัมมนาเป็นหลัก เนี่ยไปที่เนปาลเนี่ยประเทศเนปาลเงินก็ส่วนมากก็ไป สัมมนา บางเที่ยวบางน้อยครั้งเองเลยส่วนมากอยู่ในกรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาล เป็นอย่างนั้น ช่วงนี้ก็เลยวิ่งไปวิ่งมายังไงแม่ดูแลสุขภาพดีๆนะแม่นะ อ่ะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมร่ำลาแม่ไปก่อน นะครับสวัสดีครับแม่โชคดีครับแข็งแรงแข็งแรงนะแม่นะแข็งแรงแข็งแรงดูแลครอบครัวดูแลตัวเองดีๆนะแข็งแรงแข็งแรงมีความสุขไม่ต้องเกาไม่ต้องเกาฮะ โอเคไปสวัสดีครับแม่โชคดีโชคดีนะแข็งแรงแข็งแรงดูแลสุขภาพดีๆนะแม่นะ ขอบคุณครับ